ครับน้องๆเมื่อวานลงไปแล้วนะกับ Ever After High วันนี้มาอีกสบุมเลยเป็น Monster High นะครับ เริ่มจากนี่เลยดีกว่ารุ่น Gloom Boom นะครับ ก็มีตัวเจนนี่มี Venus McFlytrap แล้วก็มี Catherine DeMille แล้วก็มาในรุ่นของ Circus นะครับ ก็จะมี Toralei Strip รุ่นนี้บอกเลยว่าสวยแล้วก็ปังมากๆเลยทีเดียวนี่น่ารักมาก แล้วก็จะมีตัวแฟรงกี้นะครับนี่แฟรงกี้แบบถอดมือได้จริงๆปกติก็ถอดมือได้แต่อันนี้มันเป็นแบบฟังก์ชันเขาเนาะแล้วก็มี Honey Swam นี่ Honey น่ารักมากเลย นี่แล้วก็เป็น จีน่าไฟ จีน่าไฟนะครับ แล้วก็ เป็นตัวยักษ์ที่เป็นในรุ่นของ Freak du Chic นะครับเป็นตัวยักษ์โอ้โหตัวยักษ์คือใหญ่มากแล้วก็แบบปังมากน่าเล่นที่สุด โอเคมากันที่รุ่นหลอนนะครับ รุ่น Haunted ก็จะมีสเปกตา มีทไวล่า มีแดคิลอล่านะครับ แล้วก็มี คลอดีนนะฮะ แล้วก็ตัวที่น้องๆเรียกร้องกันเลยนั่นก็คือตัว วานเดลา นี่ สติ๊กนะครับ แล้วก็นี่เลย ตัวที่น้องๆชอบกันนะครับ ผีไลน่าหรือเกียวมีนั่นเอง นี่ แล้วก็มี Poltergeist นะครับแฟนของ Spectra แล้วก็ มาในรุ่นของ Monster Exchange นะครับ ก็จะมีตัว ลากูน่านี่ลากูน่านะครับ แล้วก็จะมีตัวมาริโซโคซี่ มีลอน่าแมกเนซีนะครับ ตัวนี้ นี่ตัวเท่าฮอลลีเลย แล้วก็ตัวแดคิลอล่าแดคิลอล่าอยู่นี่ นี่แดคิลอล่านะครับ แล้วก็ wave หนึ่ง wave หนึ่งแบบ reproduct ก็จะมี แดคิลอล่า มีคลีโอ นี่ แล้วก็ คลาวดีน นะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือตัวนางเอกของเรานั่นก็คือ แฟรงกี้นั่นเองนะครับ แล้วก็เซตที่ปังที่สุดในวันนี้ที่แบบน้องๆรอคอยกันเลยก็คือนี่เลย รุ่น d e c u Locker นะครับ มาจัดเต็มเลย โอ้โห จะเปิดยังไงเนี่ย นี่นะครับ เดี๋ยวตัวนี้พี่ไพจะ Review ให้ดูกันอีกทีนะครับ ก็จะเป็นตัวอย่างนี้ เปิดมาก็จะเป็นแบบล็อกเกอร์เก็บเสื้อผ้ารองเท้านะครับ แล้วก็มีตัวเดคิโลล่าห้อยหัวอยู่เห็นไหม นี่ ถ้าเกิดน้องๆสนใจนะครับ สามารถไปดูรายละเอียดได้เลยที่เพจ Facebook แล้วก็ Instagram ของ PONYTHSHOP นะครับ แล้วก็ สอบถามได้ทาง Line PONYTHSHOP เหมือนกันหรือโทร 0613898247 และ 0836374074 นะครับ ไว้เสาร์อาทิตย์นี้มาช็อปกันเนาะไปแล้ว บ๊ายบาย